ศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอเชิญชวนทุกท่านที่สนใจเข้าร่วมฝึกอบรม เรื่อง การถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อยกระดับผลผลิตมังคุด ทุเรียนคุณภาพในเขตภาคใต้ครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้ ที่อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา การฝึกอบรมนี้มีทั้งภาคบรรยาย ภาคปฏิบัติจริงในสวนมังคุด สวนทุเรียน และการถามตอบ โดยเหล่าวิทยากรที่เชี่ยวชาญในหลากหลายสาขา ทั้งด้านความต้องการปัจจัยการผลิตที่ตรงตามความต้องการของพืช ด้านการจัดการธาตุอาหารและการใช้ปุ๋ย ด้านโรคพืชและแมลงศัตรูพืช ด้านการจัดการสวนไม้ผล ท่านสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมการฝึกอบรมได้ โดยสแกน คิว อาร์ Code หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ แล้วพบกันนะคะ